สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง หมากอันนี้เป็นหมากอัน Kornelkirsche ค่ะ เป็นเชอร์รี่ชนิดเชอร์รี่ <laughs> เป็นหมากเชอร์รี่ชนิดหนึ่ง Hallo Leute, warte, warte, warte bitte. เป็นหมากเชอร์รี่ชนิดหนึ่งค่ะ เอาไปเอ็ดเหล้า ไปเป็นส่วนผสมของเหล้านะคะ เอาไปผสมค็อกเทลค่ะ เอาไปเอ็ดอันแยม เอ็ดน้ำหวานค่ะ น้ำเชื่อมนะคะ ที่เป็นส่วนผสมของค็อกเทลค่ะ มื้อนี้เฮาเรามาเก็บกัน พ่อแม่พี่น้อง ข้อยไปเอาขาตั้งกล้องมาบาดนี้นะ เขาละ โอ้ย ลูกผัวไม่ได้เพื่อท่าพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย ได้เก็บผู้เดียวบาดนี้ อุตส่าห์บอกว่าท่าในทัน ย่างต่อ อันทางไปสวนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เก็บก่อนสะบาดเนี่ย เก็บละบาดเนี่ย หลายก็เด้อ ที่แรกพากะมีจักดอกค่ะ หมากอันนี้มันเป็นเพื่อเป็นตะเก็บคืองามแท้ เพราะว่าต้องเก็บหน่วยอันสุกๆ ดำๆ ว่าซั่น จับแล้วก็หล่นใส่มือโลด อันนี้ก็ได้ แสดงว่าสุกแฮง อันนี้เอาไปเอ็ดแยมได้ เอ็ด คือพาว่าเอ็ดน้ำเชื่อมค่ะ ไซรัปนะคะ เอาไปเป็นส่วนผสมเอ็ดค็อกเทลค่ะ อันนี้เรามี เขาเรียกว่าอะไรอะ มีสรรพคุณ โอ้ย หอมไม่ถือพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย บางเทื่อก็เว้าไม่ได้ถือเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอโทษหลายๆ มีสรรพคุณ เอาง่ายๆ ว่ามีวิตามินหลายตัว อันนี้กันแล้วกัน <laughs> โอ้ย อย่าถือสาเด้อ อันกะถือสาไม่ได้หรอกเนาะ คำสองนี่ก็เป็นสองบ้านๆ สองบ้านๆ สองไม่ได้ความรู้ คือว่าไปเห็นนั่นเริ่มมากะเว้าต่อไปเท่านั้นพ่อแม่พี่น้อง เห็น โอ้ย พาไม่ได้เบิ่งกล้องเลย ตายละ ไม่ได้เพื่อทาเลยบาดเนี่ย โอ้ย ฮ้อนขนาดพ่อแม่พี่น้อง โอ้ ข้างเทิงนี่อย่างงามเลยค่ะ นี่ในกล้องเลยเห็นนำบ่เนาะ เพราะแสงมันหลายค่ะ เพิ่นว่าถ้าละเก็บต้องเก็บหน่วยมาอันแดงๆ สุกๆ โอ้ย พ่อแม่พี่น้อง หลายคักขนาดค่ะ แต่คนส่วนมากละมีฮู้จักว่ามันกินได้ค่ะ แต่เฮาฮู้จักค่ะ แล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายสิ่งหลายอย่างค่ะ มาอันนี้ เป็นเชอร์รี่ชนิดหนึ่งว่าซะ โอ้ย มือก็เกินเอื้อมแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เก็บต่อพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย เบิ่งไง กระปูกำปั้มอยู่พ่อแม่พี่น้อง โอ้ โอ้ ปานมะว้าบ้านเฮาเนาะค่ะ แต่มะว้ามันเป็นสีดำ <laughs> หมายถึงว่าไม้ที่สมัยตอนยังน้อยที่เฮาไปเก็บกันตาม โอ้ เฮหล่น หน่วยมันสุกหลายๆ จับถืกกะเฮเลยพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้หยุดอีกมื้อนึงค่ะ ก็เลยมาสวนค่ะ เพราะว่าสั่งให้เขาเอารางไม้มาส่งค่ะ เขาเรียกว่ารางไม้หรือเปล่าไม่รู้นะคะ ที่เป็นอยู่ในตามโรงเงาะโรงงานที่เพิ่นเอาเอ็ดเป็นที่หม่องวางเคาะวางของเป็นไม้ๆ นะคะ ว่ามีถือ โอ้ ฮ้อนหลายค่ะ มื้อนี้อากาศดีหลายๆ ค่ะ โอ้ย ตอนอยู่เมืองไทยนะพ่อแม่พี่น้อง เห็นฝรั่งย่างตากแดด มีแต่กางร่มจักคน เฮาบ่มีแต่กางร่ม เฮา โอ้ ฝรั่งมันมีฮ้อนบ่ พอมาอยู่เมืองนอกแล้ว โอ้ย ซึ้งเจอหลายๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย คุมื้อนี้ไม่เคยได้กางร่มเลยค่ะ ฮ้อนส่ำเลยก็สู้แดดพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ามันแดดมีได้บ้านเขานะ อันตอนนี้รู้ซึ้งแล้วค่ะ โอ้ย จับหน่วยเลยก็หล่นหน่วยนั้นพ่อแม่พี่น้อง อ๋อ หล่นท้องหลาย อันน่ะ เอาหล่นทิ่ม โอ้ย กล้องค่อยก็ดี มือหนึ่งจับ มือหนึ่งหอย พ่อพี่น้องเบิ่งเด้อ เด็กน้อยมา นี่แม่นลูกค่อยไปละ เต็มกระปูกระเปาะจะก็พวกงาม แล้วผ้าเราเอาไปลองเอ็ดเป็นซี่รูปค่ะ เอ็ดซี่รูป เอ็ดอัน พอเอ็ดเป็นซี่รูปแล้ว เฮาละเอ็ดไป เอาไปผสมเป็นค็อกเทล หรือว่าเอาไปเสิร์ฟน้ำกิน แก้ฮ้อนแก้กระหายก็ได้ค่ะ หรือว่าเอาไปผสมเป็นค็อกเทลคือเว้า หรือว่าเราเอาไปผสมพวกอันวิสกี้ แล้วเป็น ที่นี่เขาละฮ้องว่าเป็นลิเคอร์ค่ะ เป็นเหล้าลำอีกชนิดหนึ่ง เอ็ดได้หลายสิ่งหลายอย่างเลยค่ะ อันนี้มีน่าซื้อเลย ที่แรกพาก็ไม่จัก แต่พาก็ยังฮู้จัก มันคือเป็นตาเก็บแท้นะ หลายแต่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้อยู่ข้างทางพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งเนี่ยหลายแต่แท้ก็พวกงามเนี่ยว่ะ ป่านมาเซอรี่คือซื้อเพิ่นเว้าล่ะ อยู่นี่เพิ่นละฮ้อง อันนี้เป็นภาษาเยอรมันนะภาษาอังกฤษพามิจัก Kornelkirsche ค่ะ Kornelkirsche เบิ่งเนี่ยพ่อแม่พี่น้อง เมื่อหน่วยมันสุกเนี่ยแค่โดนมันก็ร่วงแล้วค่ะ เห็นปะ โอ้ หลายไหมฟ้าพ่อพี่น้อง หลายค่ะขนาดแต่เก็บไม่ถนัดเลย เก็บไม่ถนัดค่ะ โอ้ ค่อยหอนแฮงค่อยย้ายต้นก่อนบัดนี้ ก่อนหน้านี้ก็คือไปเคยเจออยู่หมองหนึ่งค่ะ ที่พา เก็บต่ออีกจักหน่อยพ่อแม่พี่น้องเออมันพอ เก็บได้น้อยเดียวนึง ที่แรกว่าเราเศร้าแต่โอ้ มันยังมีพอนะ เก็บได้น้อยเดียวนึง คันจับพอจับถือแล้วก็ล่นจะมือเลยค่ะ มือข้างหนึ่งก็จับกล้อง ก็ได้กล้องก็เองซ้ายเองขวา มือข้างหนึงก็จับกล้องมือข้างหนึงก็ดึงงาเพิ่นพี่น้องมือข้างหนึงก็เด็ดเลยละค่ะ ครับลูก Komm Schatzi. Komm, komm, warte เอามามา เสร็จแล้วลูกเสร็จแล้วครับ รอคุณแม่แป๊บนึง พี่เวทมาช่วยมามี่เก็บหน่อยครับ มันจะได้เสร็จเร็วๆ เห็นไหม มีลูกกันในนี้แหละค่ะ ได้ย้อน ขอละซอยเก็บยิ้มหน่อยท่าเบิ้ง ช่วยมามี่เก็บหน่อยครับลูก จะได้เสร็จเร็วๆลูกคม มาช่วยคุณแม่เก็บหน่อยครับ Ja, gut, Schatzi. พี่เวส พี่เวสลิเอาลูกที่ดำๆนี่ลูก เอาลูกที่สุกๆ
อันเนี้ยเหรอ
Kornelkirsche Schatzi. มันไม่จะเอาไปทำซีรูป
อันนี้
มันไม่จะไปทำน้ำเชื่อม
อันนี้กินได้ไหม
กินได้ลูก
คุณแม่
คุณแม่
Sicher?
คุณแม่ดูที่อินเทอร์เน็ตแล้วลูก
โอเค
อือฮึ <laughs> ลูกชายมาซอยเก็บ
ดำดำเออ
ใช่ใช่เอาลูกฉ่ำๆนะลูกลูกดำๆฉ่ำๆนะ คนนี้พูดไทยได้ค่ะ แต่คนเล็กพูดไทยไม่ได้เลย เก็บเลยลูกเก็บเลยเก็บเลยคุณแม่ไม่ได้ถ่ายลูกหน้าพี่เวทหรอก ลูกค่อยมีเฮากองเผื่อพี่น้องเอ้ยที่ได้เห็นนิดๆหน่อยๆนะเขาไม่จักกันเขาจักก็ได้ลบเพื่อพี่น้องเอ้ย ฟ้าเขาเบิ่งให้เลยเด้อ ครอบครัวค่อยเป็นอย่างนี้แต่เขาไม่ได้สนับสนุนได้ ไม่ได้คือครอบครัวผู้อื่นได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอ็ดยูทูบเอ็ดทุกความยากลำบากอย่างไร <laughs> สนับสนุนค่อยนี่เด้อ แต่ค่อยน่ะมีลงคลิปมีได้ดอกเขามักลงนะคะ ถึงแม้เราได้ยอดวิวน้อยแต่ก็ มันเหมือนการเสพติดไปแล้วนะ คือแบบ กินข้าวก็ไม่แซ่บแล้วเขาไม่ได้คลิปลงนะ ถึงละคลิปละจักเล็กจักน้อยก็ยังดีค่ะ โอเคลูก โอ้สวยงามมากเลย โอเคพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งกันอีเธอนึงอยู่ในสวนเดี๋ยวพาโซ่เบิ่งมาได้หลายสำเลยงามหลายขนาดกะอยู่ในกล้องมันเร็วไม่ค่อยเห็นดอก แต่ตัวจริงนี่งามขนาดเดี๋ยวพาแล้วตั้งใจเก็บอย่างดีพ่อแม่พี่น้อง อยู่ในกล้องเราไม่เห็นไปเลยดอกค่ะแต่ ในอันต้นจริงเนี่ยหลายขนาดกะ หลายอีหลีเด้ โอเคเดี๋ยวพาละ ตั้งเจอเก็บสักก่อนค่ะแล้วไปโซ่อีเธอนึงอยู่สวนค่ะ ที่ไปเก็บมาเมื่อกี้นี้พ่อแม่พี่น้อง ได้หลายเติบอยู่ค่ะฮ้อนแห้งก็เลย เก็บได้เท่านี้ค่ะ
Leg es in den.